มาดูจำนวนเชิงซ้อนข้อนี้นะครับค่อนข้างยาก นะโจทย์ให้ u มาเท่ากับ cos pi ส่วน3บวก i sin pi ส่วน3นะตัวเนี้ยหนูอาจจะเขียนในรูปย่อก็ได้ นะขนาดมองไม่เห็นจริงๆก็คือเลข1นั่นแหละ นะ แล้วรูปย่อจำได้ปะ cos เซตาบวก i sin เซตาเรานิยมเขียนแทนด้วยคำว่า cis นะเพราะฉะนั้น u เนี่ยเราย่อกันสั้นๆว่า1นะครับคูณกับ cis พายส่วน3เอาล่ะมาดูตัวนี้ เปลี่ยนประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ซิ v เป็นก็คือเหมือนกับเครื่องหมายเท่ากับรากที่3ของ cos พายส่วน2บวก i sin พายส่วน2ไอ cos พายส่วน2บวก i sin พายส่วน2อ่ะเขียนในรูปย่อเป็น1 cis พายส่วน2นะเหมือนกับ u เมื่อกี้นี้คำว่ารากที่3ก็คือกำลัง1ส่วน3ทันไหมลูก นะนี่คือการเปลี่ยนประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ ไอ้ส่วนเนี้ย มันจะอยู่ท้ายๆบทจำนวนเชิงซ้อนมันจะอยู่ในหัวข้อการหา รากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อน ซึ่งถ้าน้องๆจำได้นะครับมันเรียนตอนม.5 แหละม.5 เทอม2นะถ้าน้องจำได้เนี่ย พี่หนึ่งขออนุญาตเขียนเป็นวิธีตรงละกัน มันจะมีสูตรอยู่ว่า z กำลัง1ส่วน n เท่ากับ f z กำลัง1ส่วน n cis เซตาบวก 2k พาย ส่วน n เดี๋ยวนะเซตาพี่เขียนไม่ค่อยสวย นะเมื่อ k รันจากเลข0ไปถึง n ลบ1คือสูตรโคตรยาว นะถ้าน้องจำได้นี่คือสูตรการหารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อน ซึ่งวันนี้ครับมีของดีมานำเหนอ วิธีลัด วิธีลัดอันนี้บอกเลยว่าหนูไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่ๆนะครับเพราะว่าพี่หนึ่งคิดค้นขึ้นมาเองว้าว <laughs> จริงๆนะครับ เขิน ก็ไม่ได้คิดอะไรใหม่หรอกก็เอาวิธีตรงนั่นแหละ แต่เอามาลัดขั้นตอน นะ concept การคำนวณเหมือนวิธีตรงทุกอย่างเพียงแต่เอามาลัดขั้นตอนนะครับแล้วมาแต่ง wording ให้มันสละสลวยให้มันจำติดหูมากขึ้น นะครับสูตรการหารากที่ n เนี่ยถ้าเป็นสไตล์พี่หนึ่งนะครับให้ท่องว่า รากแรก เหมือนเดอมัว เดอมัวคือทฤษฎีบทเดอมัวนะลูก นะมีฟอร์ฟันกลันด้วย รากแรกเหมือนเดอมัวรากต่อไปมั่วๆ บวกด้วย2พายส่วน n นี่ ไหนท่องพร้อมกันก่อนแล้ว รากแรกเหมือนเดิมมัว รากต่อไปมั่วๆบวก2พายส่วน n รากแรกเหมือนเดิมมัว รากต่อไปมั่วๆบวก2พายส่วน n นะเอาแรปกันให้ทันนะครับ ลิ้นอย่าพันกัน นะเอาล่ะ พอนมาดู รากที่3เนี่ยมันจะมี3ราก นะ รากที่ n จะมี n รากนะรากที่3ก็มี3ราก รากแรกเนี่ยให้หนูตีต่างทำเหมือนทฤษฎีบทเดอมัวเลย นะครับเอาตรงไหนเดีย นะทฤษฎีบทเดอมัวเขาบอกว่าเวลาหนูอยากหา z กำลัง n เนี่ย ให้หนูเอา f z มายกกำลัง n และ cis n เซตา นะเอา n ไปคูณที่มุม เพียงแต่ว่า โอ้ไม่ได้เลยหลักสูตรใหม่จำนวนเต็มเขาไม่ใช้ตัว i ละเพียงแต่ไอตัวทฤษฎีบทเดอมัว n ต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ไอ้โทษจำนวนเต็ม นะจะเต็มบวกเต็มลบได้หมด นี่ นะ ทฤษฎีบทเดอมัวหลายคนท่องได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าไอตัว n นะคือข้อแม้ของทฤษฎีบทเดอมัวต้องเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นถ้าเลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนอย่างเงี้ยจริงๆใช้ทฤษฎีบทเดอมัวไม่ได้นะลูก ทันปะแต่ขึ้นชื่อว่าวิธีลัด เขาบอกเลยรากแรกตี้ต่างมองเหมือนทฤษฎีบทเดอมัว นะครับพี่หนึ่งก็เลยให้ท่องว่ารากแรกเหมือนเดอมัว ถ้าเหมือนเดอมัวก็เป็น1กำลัง1ส่วน3 cis n เซตา1กำลังอะไรก็ได้1พายส่วน3 1ส่วน3คูณพายส่วน2ก็ได้พายส่วน6จบ ไม่เชื่อหนูลองไปทำวิธีตรงก็ได้วิธีตรงถ้าใครจำได้นะครับต้องเริ่มจากการแทน k ด้วย0โอ้โหปวดร้าวปวดร้าว ไปรากต่อไปครับ เอาตรงมุมตรงเนี้ยภาษาอังกฤษเรียก argument เนี่ยบวกด้วย2พายส่วน n เข้าไป n ก็คือ3นะเพราะกำลังหารากที่3อยู่2พายส่วน3ก็คือ4พายส่วน6นั่นแหละเอา2คูณทั้งเศษทั้งส่วน พายส่วน6บวก4พายส่วน6ก็เป็น5พายส่วน6รากต่อไปก็มั่วๆครับบวกอีก2พายส่วน n ก็บวกอีก4พายส่วน6เข้าไป ก็เป็น9พายส่วน6จบ ได้ละรากที่3ของ1 cis พายส่วน2ก็มี3ราก แต่เขาถามครับเขาถามว่าส่วนจริงของ u หาร v ข้อใด นะสนใจที่มันติดลบ คำถามก็คือ u หาร v เองจะเอา v ไหนของพี่ พี่มีให้ตั้ง 3v คำตอบก็คือหนูต้องมานั่งไล่ทำทีละ v ครับ นะมาดูกรณีที่1 u หาร v 1 u คืออะไร u คือ1 cis พายส่วน3 v 1ก็คือ1 cis พายส่วน6ถึงตรงเนี้ยหนูจำได้หรือเปล่าหลักการหารจำนวนเชิงขั้วเนี่ยเขาบอกให้เอาขนาดหารกัน แล้วมุมเนี่ยลบกัน ขนาดหารกัน1หาร1มันได้1อยู่แล้ว นะพายส่วน3ลบพายส่วน6คิดในใจไหวไหมก็เหลือพายส่วน6เข้าใจป่ะแต่ตัวเนี่ยส่วนจริงมันไม่ได้ติดลบครับ นะเขาบอกขอส่วนจริงของ u หาร v ที่ติดลบ เพราะไอตัวเนี่ยถ้าหนูเขียนเป็น รูปแบบเต็มๆมันก็จะกลายเป็น cos พายส่วน6บวก i sin พายส่วน6นี่ครับส่วนจริงอยู่ตรงนี้ real part ถ้าตรงนี้เขาเรียกว่า imaginary part หรือส่วนจินตภาพ นะส่วนจินตภาพคือตัวเลขอยู่หน้า i ไอ cos พายส่วน6มันอยู่ quadrant 1ครับ นะ quadrant 1 cos เป็นบวก นะเพราะ v 1ตกรอบ มา v 2 1 cis พายส่วน3 v 2คืออะไร1 cis 5พายส่วน6เชิงขั้วหารกันขนาดหารกันมุมลบกัน ไหนขอแอบลบในเศษกระดาษหน่อย <laughs> นะก็เป็น2พายลบ5พายก็เป็นลบ3พายส่วน6เฮ้ย ลบ3พายส่วน6ตัดทอนเหลือลบพายส่วน2ได้ไหมเนี่ย cos ลบพายส่วน2บวก i sin ลบพายส่วน2ไม่ได้นะลูกถ้าหนูจำได้ cos ลบ90ตัวเนี่ย มันเป็น0เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ cos คือค่า x sin คือค่า y นะ cos มันเป็น0ถ้าดูวงกลม1หน่วย เพราะฉันยังไม่ได้ครับ v 2ก็ตกรอบ ตุ้มๆต่ำๆแล้วนะ เหลือ v เดียวแล้วนะ ถ้า v นี้ไม่ถูกอีกก็ผีหลอกแล้วนะลูก v 3คือ1 cis 9พายส่วน6 9พายส่วน6ตัดทอนก็เหลือ3พายส่วน2ที่ก็ไม่ค่อยจะพอแล้ว1 cis พายส่วน3หาร1 cis 3พายส่วน2ก็เป็น1 cis พายส่วน3ลบ3พายส่วน2 2ลบ9เป็นลบ7พายส่วน6เฮ้ยตัวนี้ได้นะ เพราะอะไรครับ เพราะ cos ลบ7พายส่วน6มันอยู่ quadrant 2 quadrant 2 cos ติดลบ เนี่ยตัวเนี้ย ถูกว่าลบพายแล้วลบอีกพายส่วน6 quadrant 2 cos ติดลบครับแม่แปลว่า v ที่เข้ารอบคือ v 3โจทย์ถามอะไรครับ ส่วนจริงของ v ก็คือ v 3นะเท่ากับเท่าไหร่ v 3ตรงนี้เลข3นะลูก9พายส่วน6เนี่ย ตัดทอนเหลือ3พายส่วน2สรุปก่อน v 3ครับคือผู้ชนะเลิศ1 ซิส3พายส่วน2ก็คือ1 cos 3พายส่วน2บวก i sin 3พายส่วน2เขาถามหาส่วนจริง ส่วนจริงก็ตรงนี้เลย นะก็ตอบ cos 3พายส่วน2ตอบข้อ5นะข้อนี้ใช้ความรู้เรื่องจำนวนเชิงขั้ว ผสมกับการหารากที่ n นะครับโหดทีเดียว นะพี่หนึ่งก็ตัดเกรดให้เป็นเกรด A ไป นะข้อยากไม่ได้ไม่เป็นไรคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ แต่ถ้าใครได้นะครับหรือใครอยากสอบติดคณะที่แข่งขันกันสูงๆข้อแบบนี้ต้องได้ พอได้นะครับยากนะครับข้อนี้อ่ะผ่านไปข้อ 13